มาแล้วจ้า ภาพฟิตติ้งพรหมลิขิตรุ่นลูก โป๊ปรับบทเป็นลูกชายฝาแฝดพี่หมื่นแม่การะเกด เล่นคนเดียวสามบทปังได้อีก เป็นละครภาคต่อกระแสแรงที่ได้รับการจับตามองอย่างมากจริงๆ สำหรับพรหมลิขิต ภาคต่อละครฮิตบุพเพสันนิวาสที่จะบอกเล่าเรื่องราวในรุ่นลูกของพี่หมื่นแม่การะเกด โดยได้คู่พระนางอย่างโป๊ปเบลล่ามาคู่กันอีกครั้ง โดยรับบทเดิมในรุ่นพ่อแม่ และยังมีบทบาทใหม่ในรุ่นลูกด้วย โดยล่าสุดผู้จัดหน่องอรุโนชา ก็เสิร์ฟภาพฟิตติ้งพรหมลิขิตเพิ่มเติมมาให้แฟนๆได้กรี๊ดกราดกันอีกครั้ง กับภาพของพระเอกโป๊ปในอีกสองบทบาทคือ พ่อเรืองพ่อฤทธิ์ลูกชายฝาแฝดของพี่หมื่นและแม่การะเกด พร้อมเผยว่าใจสั่นคนละกี่ลิตเตอร์ อเจ้าบอกมา พ่อฤทธิ์แอนพ่อเรือง ฝาแฝดสุดหล่อ หล่อสุดแดนสยามมาแล้วจ้า ขอเสียงเชียร์จากเหล่าแม่หญิงทั้งหลายหน่อยนะ เรียกว่าในเรื่องนี้พี่โป๊ปจัดเต็มเล่นคนเดียวสามบทให้หายคิดถึงกันไปเลย ทำเอาแฟนๆกรี๊ดกราดสนั่น เข้ามากดไลค์กันแบบรัวๆเลยจ้า